คำถาม คุณพ่อของลูกอพยพมาจากจีนผืนแผ่นดินใหญ่ มาถึงเมืองไทย ตอนแรกๆก็ทำงานรับจ้างอยู่ที่จังหวัดพิจิตร พอมีทุนท่านก็เปิดร้านขายของชำ จนมีฐานะร่ำรวย แล้วก็ได้แต่งงานกับแม่ ตอนแต่งใหม่ๆฐานะก็ดี พอมีลูกคนที่สองเท่านั้นแหละ ฐานะก็แย่ลงเรื่อยๆเนื่องจากพ่อเป็นคนใจดีชอบไปคนเขากู้ยืมเงิน แต่ว่าเมื่อยืมไปแล้วเขาก็ไม่เอามาคืน จนกระทั่งหมดตัว ทำไมคุณพ่อคุณแม่จึงเกิดมายากจน ต่อมาก็รวย พอมีลูกคนที่สองแล้ว ทำไมจึงกลับไปยากจนอีกครั้ง เพราะกรรมใดคะ มาฟังกันเลย คุณพ่อคุณแม่ เกิดมายากจน ต่อมารวย แต่พอมีลูกคนที่สองกลับไปจนอีกเพราะ ชาติในอดีต เวลาทำบุญก็มักจะทำบุญใหญ่ครั้งเดียว และภายหลังจากนั้นก็เลิกทำไปเลย ดังนั้นเวลาบุญส่งผลก็เลยส่งช่วงเดียวจ้ะ เราจะแข็งแรง จะมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุข ก็ขึ้นอยู่กับบุญ ถ้าทำมากมันก็มีมากทำน้อยมันก็มีน้อยทำปานกลางมันก็มีปานกลางทำไมทำก็ไม่มี ทำทีเดียวมันก็ใช้ได้ทีเดียว ช่วงเดียว นี่มันสำคัญนะ เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผล ในช่วงแรก